ย้อนเวลาไปสู่ดินแดนไดโนเสาร์ สัมผัสความยิ่งใหญ่ของสัตว์โลกล้านปี ดาวน์โหลดแอปพลิเคชันชื่อ MIS Dino Card นำอุปกรณ์ส่องไปที่การ์ด ส่องให้การ์ดทั้งแผ่นอยู่ในกรอบหน้าจอ แล้วโมเดลไดโนเสาร์จะปรากฏขึ้นมา
Parasaurolophus.
ใช้นิ้วแตะที่หน้าจออุปกรณ์ในจุดที่ต้องการให้ไดโนเสาร์เดินไป ไดโนเสาร์ก็จะเดินไปยังบริเวณนั้น สนุกกับการต่อสู้กันของไดโนเสาร์
Compsognathus. Triceratops.
วางการ์ด2แผ่นต่อกันในแนวนอน ให้ไดโนเสาร์หันหน้าเข้าหากัน ให้แตะเลือกตัวที่ชอบ จากนั้นจะปรากฏแถบพลังชีวิตด้านบนตัวไดโนเสาร์ทั้งสอง แตะไอคอนวงกลมไปเรื่อยๆ เพื่อให้แถบพลังชีวิตของฝ่ายตรงข้ามลดลงจนหมด เพียงเท่านี้ก็ชนะแล้ว
You win!